ลงผ่าน QR code ให้เดินเข้ามาในเต็นท์
สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาเที่ยวเก็บบรรยากาศสะพานคู่ขนานพระราม 9 ซึ่งเป็นสะพานขึงแห่งใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาเที่ยวสะพานนี้กันเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของคนที่ทยอยกันมาเที่ยวสะพานแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปบนสะพานนะครับ เดินขึ้นมาบนสะพานนะครับ บอกเลยว่าลมแรงมากเลยครับ สำหรับสะพานคู่ขนานแห่งใหม่นี้นะครับ ได้สร้างขึ้นนะครับ เพื่อช่วยอำนวยในเรื่องการจราจรให้กับสะพานพระราม 9 ที่เคยเป็นสะพานเดิมนะครับ บรรยากาศตอนนี้บอกเลยนะครับ เริ่มมีคนมาเที่ยวมาถ่ายรูปเช็คอินกันเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้ มุมนี้นะครับ ได้เห็นสะพานภูมิพล1และภูมิพล2ด้วยนะครับ บรรยากาศบนสะพานณตอนนี้นะครับ จะเห็นนะครับ เริ่มมีคนขึ้นมาเที่ยวบนสะพานเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ นี่นะครับ ข้างหน้านี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็คือสะพานขึงคู่ขนานที่เป็นสะพานใหม่นะครับ ส่วนฝั่งขวามือนะครับ ก็คือสะพานพระราม 9ที่เป็นสะพานขึงเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงบริเวณจุดที่จัดงานแล้วนะครับ บอกเลยว่าร้อนมาก บริเวณจุดที่จัดงานนะครับ ก็จะมีร้านขายของมาออกร้านด้วยนะครับ นี่มุมนี้นะครับ ได้เห็นสะพานคู่ขนานแห่งใหม่ กับสะพานพระราม 9เดิมเคียงคู่กันเลยนะครับ ตึกสูงที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ก็คืออาคารสำนักงานธนาคารกสิกรไทย ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่นะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงบริเวณตัวสะพานแล้วนะครับ นี่นะครับก็คือสะพานคู่ขนาน ซึ่งเป็นสะพานขึงแห่งใหม่นะครับ ส่วนสะพานด้านโน้นที่มีรถวิ่งนะครับ ก็คือสะพานพระราม 9ที่เป็นสะพานขึงเดิมนะครับ สะพานขึงคู่ขนานแห่งใหม่นี้นะครับ ก็จะสร้างแบบมีเสาตอม่อนะครับ ฝั่งละ2เสาขนาบข้างสะพานนะครับ แล้วก็จะร้อยสายเคเบิลยึดตัวสะพานนะครับ นี่นะครับ เสาตอม่อสะพานที่ขนาบสร้างสะพานนะครับ แล้วก็ร้อยโยงด้วยสายเคเบิลนะครับ บนเสาตอม่อนะครับ ก็จะมีรูปพญานาคประดับบนเสาสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ องค์พญานาคบนเสานะครับ สวยมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดกลางสะพานแล้วนะครับ บนกลางสะพานนะครับ ก็จะมีบรรดาร้านขายของที่มาออกร้านนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอย่างอื่นด้วยนะครับ
นะครับแล้วก็จะมีนาฏศิลป์มาด้วยรอแสงไฟสักหน่อยดีไหมเฮ้ยแต่ตอนนี้ผมว่าไฟกำลังสวย ดำดง
มุมนี้ก็มีเวทีการแสดงด้วยนะครับ
โอเค ดำดงไหน ขอเสียงคนดูก่อนพร้อมหรือยังครับ
สำหรับงานกิจกรรมที่จัดบนสะพานนะครับ เขาเรียกว่างานรักล้นสะพานนะครับ หน้าเวทีการแสดงนะครับ ตอนนี้ก็มีการแสดงฟ้อนรำไม้ชมกันด้วยนะครับ ข้างหลังเรานะครับ ก็คือป้ายกิจกรรมงานรักล้นสะพานนะครับ เป็นป้ายสำหรับให้คนได้ถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับ ป้ายกิจกรรมงานรักล้นสะพานนะครับ
ฟังเพลงเพราะๆจากดนตรีไทย
ก็จะมีคนมารอคิวเพื่อที่จะถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับ
เป็นดนตรียุคนะครับกับวงสตริง
ฝั่งอีกด้านหนึ่งของสะพานคู่ขนานนะครับ มุมนี้ก็จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาในยามเย็นกันนะครับ นี่แม่น้ำเจ้าพระยาในยามเย็นนะครับ สวยมากเลยนะครับ มุมนี้นะครับ ก็เห็นสะพานภูมิพล1สะพานภูมิพล2ด้วยนะครับ ยามเย็นนะครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มตกสวยมากเลยนะครับ ที่เวทีการแสดงนะครับ ก็กำลังบรรเลงเพลงประกอบละครบุพเพสันนิวาสเพราะมากเลยครับ
เธอน้อย ฉันเป็นของเธอ คนเดียว ใจหัวใจแต่เธอคนเดียวและเธอคนเดียว
กิจกรรมหน้าเวทีก็สนุกครึกครื้นมากเลยนะครับ บรรดาร้านขายของนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ คนก็เริ่มขึ้นมาเที่ยวบนสะพานกันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ ที่คนเดินขึ้นมาเที่ยวงานบนสะพานเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ บนเสาสะพานนะครับ ก็มีการเปิดไฟประดับสวยมากเลยนะครับ นี่ไฟประดับบนเสาสะพานนะครับ สีชมพูหวานเลยครับ นี่ก็เสาสะพานฝั่งเวทีการแสดงนะครับ ที่ได้เปิดไฟประดับแล้วนะครับ อาคารสำนักงานธนาคารกสิกรไทยนะครับ ที่ได้เปิดไฟประดับตึกแล้วนะครับ
แต่มันคงเบาไปไว้
หน้าเวทีการแสดงตอนนี้นะครับ
เธอแต่ได้แค่เสียงเบาๆในยามต้องพังว่าฉันรักเธอ
ไฟบนเสาสะพานนะครับเขาจะปรับเป็นหลายหลากสีสวยมากเลยนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืนนะครับ
นะคะมี6รายการที่ไม่ควรพลาดค่ะ ซึ่งมีดังนี้ค่ะทุกท่านคะหนึ่งการสักการะพระ
เคยรักไว้ ก็ย้ำเคยห้ามใจฉัน
ตอนนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศงานบนสะพานคู่ขนานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ